สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ อีกหนึ่งครั้ง ไม่ได้หายไปไหนค่ะ ช่วงนี้เป็นความขี้เกียจ มาทำข้าวเหนียวมูนหม้อหุงข้าวกันเถอะค่ะ แต่ว่ามีนาไม่มีมะม่วงนะ มีนาใช้อะโวคาโดค่ะ มีมาไม่มีกะทิ มีมา มีมา <laughs> มีนาไม่มีกะทิ มีนาใช้ครีมสด เพราะฉะนั้นเรามาทำข้าวเหนียวมูนที่ดัดแปลงกันดีกว่าค่ะ ข้าวเหนียวมูนของไทยนะคะ โด่งดังไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นไม่มีกะทิเราก็ใช้ครีมสดทำได้เช่นเดียวกันจ้ะ หุงข้าวเหนียวกันค่ะ วันนี้ก็ใช้หม้อหุงข้าวเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนขี้เกียจ เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะ มีนาใช้แบบเป็นถุงอะที่เขาขายอะ ไม่ได้แช่น้ำด้วย หนึ่งถ้วยตวง ถ้วยอันนี้ค่ะ มันก็คือถ้วยของหม้อข้าวนั่นเอง จะลองหุงดูว่าได้ไหม กินคนเดียวนะ แล้วก็ซาวค่ะ ซาวสักหน่อย สักสองสามน้ำเนาะ น้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ ไปรดน้ำต้นไม้ได้นะ สอนคนอื่นแต่ไม่ทำใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ทำอ่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราไปซื้อข้าวเหนียวอะค่ะ ที่ตามร้านส้มตำก็ได้ค่ะ มาสักสองห่อ แล้วก็เอามาอุ่นให้ร้อนๆ โอ้ ถ้าเป็นมีนานะ มีนาซื้อแบบนั้นแล้ว ไม่นั่งหุงเองหรอก อ่ะ เนี่ยค่ะ ซาวสักสามน้ำให้แบบน้ำเขาใสหน่อยนึง คือมีนาจะหลีกเลี่ยงการแช่ข้าวไง จะไม่แช่ข้าว ใครถนัดแบบไหนก็แบบนั้นนะคะ หุงให้เป็นข้าวเหนียวออกมาเป็นพอ นะ อย่าแฉะมาก ใส่น้ำเท่าไหร่ ใส่น้ำตามไอ้นี่เขาเลยค่ะ หม้อหุงข้าวเขาจะมีโปรแกรมหุงข้าวเหนียว มีนาหนึ่งถ้วยตวงใช่ไหม ไอ้มีนาหนึ่งถ้วยใช่ไหม พูดผิดตลอดเวลา ก็ใส่น้ำ เท่านั้นแหละ อย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะเกิน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย หุงออกมาแล้วมันจะไม่สวย ไปค่ะ กดหุงข้าวได้เลย โปรแกรมหุงข้าวเหนียวนะคะ กดเป็นโปรแกรมหุงข้าวเหนียวนะ แต่ละหม้อเนี่ย หม้อรุ่นใหม่อะไรพวกนี้ก็จะมีโปรแกรมหุงข้าวเหนียวเนาะ หุงแล้วนะคะ ก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ ชาร์ปเหมือนเดิมค่ะ หุงข้าวเหนียว มาเตรียมส่วนของน้ำกะทิกันนะคะ บอกตรงๆว่ามีนาไม่มีกะทิค่ะ มีนาใช้วิปปิ้งครีมค่ะ แม่บ้านอนาถา อยู่ต่างแดนนะคะ ไม่มีกะทิ ใช้วิปปิ้งครีมเนี่ยแหละค่ะ ลืมกดนะคะ วิปปิ้งครีมประมาณห้าสิบกรัมค่ะ ใครมีกะทิก็ใช้กะทินะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเนี่ยกะเอาชิมเอาตามความชอบของร่างกายนะคะ มีนาใส่ไปสองช้อนโต๊ะนี่แหละ สองช้อนโต๊ะก็ประมาณ ยี่สิบห้ากรัมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ชิมเอาค่ะ ว่าชอบหวาน หวานมากหวานน้อย มีความเค็มปะแล่มปะแล่ม แต่ว่ารสชาติเนี่ยจะต้องแหลมขึ้นนิดนึงเข้าใจใช่ไหม ตั้งไฟ มีนาจะใส่นมลงไปเพิ่มนะ เพราะว่ามีนาไม่อยากให้เขาข้นจนเกินไปอะค่ะ นมสดรสจืดนี่แหละค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ช้อน ใส่ลงไปเลย อยากกินข้าวเหนียวมูนเราต้องได้กิน ข้าวเหนียวเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะเอาไปหุงเนี่ย มีนาชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม หนึ่งถ้วยเขานั่นแหละ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม เพราะฉะนั้นกะทิมีนาก็ เป็นแบบนี้ละค่ะ เป็นครีมนะคะ ใช้วิปปิ้งครีมนะคะ ห้าสิบ กรัม นมสี่ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ นิยมชิมเอา ใบเตยไม่มี ไม่ใส่ ตอนนี้ข้าวเหนียวเราสุกแล้วนะคะ บอกเลยว่าเลิศมาก สวยงาม ยังอุ่นทิพย์อยู่ เดี๋ยวพอน้ำเนี่ย น้ำครีมเราเนี่ยเดือดเราเอาไปเทเลย ได้อยู่นะ เลิศ ออกอ่อนๆนิดนึง ขอเติมน้ำตาลทราย มันจะต้องออกหวานๆเค็มๆนะคะ น้ำตาลทรายเนี่ยสรุปมีนาใส่ไปสองช้อนโต๊ะครึ่งนะ อ่ะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วนะ ปิดแก๊สเลยนะ ปิดแก๊สเลยนะ หม้อข้าวนะคะ ก็สุกแล้วยังอยู่ในระบบอุ่นทิพย์นะคะ มีนาก็เปิดเขาขึ้นมา ดูข้างเนื้อใน นี่นะคะ เอา นี่ซุยเขาขึ้นมา ซุยเขาขึ้นมา แหม ปิดอุ่นทิพย์เลยนะ มีนาปิดอุ่นทิพย์แล้วนะคะ ไม่ใช้แล้วนะ อืม ปิดหม้อหมดแล้วนะ ดูนะคะ นี่เราจะซุยข้าวแบบนี้ โอ้ยไก่ย่างมาจ้ะ ไก่ย่างมา ไก่ย่างมา เทเลยค่ะ เทตอนร้อนๆนี่แหละค่ะ ทั้งสองร้อนนะคะ แล้วก็คน น้ำจะเจิงหน่อยไม่เป็นไร แต่ไม่อยากให้เจิงมาก เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ ปิดฝาหม้อนะคะ ปิดฝาหม้อนะ แล้วก็อบเขาไว้อย่างเงี้ยละค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาที หรือจนเขาอืดอ่ะเขาดูดน้ำไปเต็มที่อ่ะ อือหือ หือ รู้ว่าง่ายเงี้ยทำตั้งนานละ เห็นเขา fever จังเราก็อยาก fever บ้าง อย่าลืมใส่เกลือไปหยิบมือนึงนะคะ อือหือ อร่อย เดี๋ยวตัด ไม่มีมะม่วง ตัดอะโวคาโดเลย ปิดค่ะ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที เลิศมาก เอาระบบอุ่นทิพย์ออกเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วเรามาต่อกันนะคะ กับน้ำราดค่ะ น้ำราดข้าวเหนียวมูน ตอนแรกมีนาก็ขี้เกียจทำหรอก แต่ก็เออ ไหนๆทำแล้ว อืม เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีกะทินะคะ มีนาใช้วิปปิ้งครีม สองช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ หรือแป้งมัน แล้วก็นมสดรสจืดลงไปค่ะ กวนให้เดือดเท่านั้นเอง วิปปิ้งครีม สองช้อนโต๊ะ นมสดรสจืด สามช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ หรือว่าแป้งมัน หนึ่งช้อนชาปัดปาดเท่านั้นเอง เกลือนิดหน่อย มาค่ะ ข้าวเหนียวมูนของเราเปิดให้ดูครบ ยี่สิบ นาทีเรียบร้อย ดูเม็ดข้าว อ่ะ ดูเม็ด ดูเม็ดข้าวค่ะ เรียงไหม เรียง มัน เรียงตัวสวยและก็มันค่ะ แล้วมีนาก็ปลื้มใจมาก ดูเองนะ เห็นไหมคะ ว่าเป็นเม็ดๆ จริงๆมันอยู่ที่ข้าวเหนียวด้วยนะ ตอนหุงเนี่ยนะคะ อย่าหุงให้แฉะ หุงให้สุกพอดีเรียงเม็ด เพราะฉะนั้นหม้อมันเลิศมาก หืม <laughs> หืม รสชาติกำลังดีเลยอะ จัดจ้าน รสชาติสุดยอด อะโวคาโด เพื่อสุขภาพสุดๆ เปล่าค่ะ หาไม่มี มะม่วง ทุเรียนก็หาไม่มี ข้าวเหนียวมูนอะโวคาโดนะคะ แล้วก็ไม่มีถั่วซีกนะคะ ถั่วทอง มีนาใช้อะไร โรยถั่วพิตาชิโอสิคะ ของไม่ครบแม่ก็ทำได้ค่ะ เนี่ยแสงก็ไม่มีถ่ายตอนเย็นละ เป็นยังไง ความเป็นข้าวเป็นเม็ดทุกคนเห็นไหม นี่ล้วนออกมางี้ นี่ หืม อือหือ อร่อยอ่ะ บอกเลยนะมีนามูลข้าวเหนียวมีนาไม่ใช้หวานมากนะ แต่มันมีความหวาน เขามีความหวานของเขาเลยค่ะ ทำได้สามแก้วนะ บอกเลยว่าพอมูลข้าวเหนียวออกมาแล้วได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบกรัมถึงสามร้อยกรัมอะค่ะ เยอะอยู่นะ เนี่ย มีนะกินคู่กับอะโวคาโดสิคะ รออะไร เห็นไหมคะ ข้าวเหนียวมูนอะโวคาโดจ้ะ จัดไปอะค่ะ เดี๋ยวจะหาว่ามีนาไม่ทำอาหารไทย ขี้เกียจทำเพราะว่าเครื่องมันไม่ครบ อืม อร่อย อืม จะมาชวนทำไอติมอะโวคาโดอ่ะ ใครอยากทำบ้างคะ กินกับข้าวเหนียวมูนก็ได้นะไอติมอะโวคาโดอ่ะ อร่อย โอ้ยวันนี้ทำนานละ เลิศ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ